สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชุดสรุปหวยลาว พี่น้องเอ้ย เด่น แปดเก้าศูนย์ นะครับ ที่ชอบวันนี้มี เก้ากับ ศูนย์ นะครับพี่น้อง มี เก้า ชุด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด นะครับ มี เก้า ชุดที่ชอบสุดๆก็คือ ห้า ชุด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าแปด นะครับพี่น้องอ่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะไปกันไหม มันจะหยุดไหม แปดกับเก้ากับศูนย์วันนี้เด่นนะครับ นะครับ มันยังไม่ทิ้งเลย แปดกับศูนย์กับเก้าอ่ะพิจารณาเองเด้อพี่น้องเด้อ เวลาวันนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ